ความเชื่อและความศรัทธานะครับ อยู่คู่คนไทยมาช้านานนะครับ ครูบาอาจารย์ผมบอกเสมอนะครับ คนที่ทำมาค้าขายนะครับ ถ้ามีความเชื่อเกี่ยวกับนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับ และของมงคลต่างๆนะครับ มักจะนำพาความสำเร็จนั้นๆมาสู่ตัวผู้ที่ศรัทธาอย่างแรงกล้านะครับ อันนี้ผมเชื่ออย่างใจจริงนะครับ ต้องบอกว่านะครับ ความเป็นมงคล นะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ หลายคนเนี่ยไม่เชื่อนะครับ คนทำธุรกิจต่างๆนี่ต้องเชื่อนะครับ ต้องพิสูจน์กับตัวเองนะครับ ผมนะครับทั้งบูชาองค์ปู่มานะครับ และก็ทำจัดสวนน้ำตกนะครับ มีน้ำไหลเวียนตามหลักนะครับ ฮวงจุ้ยศาสตร์จีน ก็ด้วยนะครับ ความเชื่อของคนไทยก็ด้วยนะครับ และก็สรรหานะครับว่านที่เป็นมงคลนะครับ ที่ปลูกแล้วดูดเงินดูดทองเรียกลูกค้าเข้าร้านดีมาปลูกเสริมดวงชะตาบารมีนะครับ อันนี้นะครับใครไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมนั้นเชื่อและศรัทธา นะครับ อย่างแรงกล้าเลยนะครับนะฮะต้องบอกว่าองค์ปู่นะครับตั้งแต่นะครับ มาอยู่ที่ร้านนะครับ ร้านก็ทำมาค้าขายดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ จากยอดวันละ 3-4 พันขึ้นเป็น 5-6 พันถึง 10,000 บาทนะครับ ค้าขายดีนะครับ อย่างน่าอัศจรรย์ใจนะครับ นี่นะฮะ ต้องให้มีน้ำไหลเวียนตลอดเวลานะครับนะฮะสำหรับองค์ปู่นะครับ มีดอกบัวนะครับ มีดอกบัวปลอม ดอกบัวจริง และก็ว่านเสน่ห์จันทร์นะครับ ว่านมหาบัวอยู่ข้างหลังนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยคือไม้แหย่แย้ นะครับ ว่านที่ความ เชื่อเกี่ยวข้องกับ องค์ปู่พญานาคนะครับเพราะว่านชนิดนี้นะครับ ต้นกำเนิดอยู่ที่ประเทศลาวนะครับ เกิดตามฝั่งแม่น้ำโขง และก็พบได้ตามภูเขาควายนะครับ ดินแดนที่เต็มไปด้วยมนต์ขลังอาถรรพ์ นะครับ เจ้าป่าเจ้าเขานะครับ ใครนะครับ ไม่ใช่ว่าใครก็จะไปเอามาครอบครองไว้ได้ง่าย ๆ นะครับ ต้องเป็นผู้ทรงศีลผู้มีวิชาอาคมหรือมีผู้มีบุญบารมีเท่านั้นที่จะได้ครอบครองสิ่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นไม้แหย่แย้เนี่ยเป็นว่านมงคลที่ผมเชื่อและศรัทธานะครับ คุณผู้ชมลองดูนะครับ ลายใบ ตรงนี้สิครับนะฮะตรงนี้นะครับที่ทำให้ผมนะครับ ถูก รางวัล ต่างๆ นานามากมายนะครับ <coughs> สถิตินะครับที่ผมเชื่อและก็มาทำคลิป นะครับ ถ่ายทอดนะครับ ให้ดูก็คือนะครับหมูพูดมานี่ต้องบอกว่าขนลุกและก็นะครับ เสียงสั่นเลยนะครับ นะ ผมเชื่อและศรัทธาในสิ่งเหล่านี้นะครับเวลาขอนะครับให้มีโชคมีลาภนะครับ อย่างเมื่อวานนะครับหวยไทยใช่ไหมนะครับ ผมก็นะครับวันพระก่อนหน้านั้นเนี่ยผมทำคลิปตั้งจิตอธิษฐานขอให้ลูกช้างมีโชคลาภเข้าหานะครับ ก้อนเล็กก้อนใหญ่นะครับ ปรากฏว่านะครับ ผมติดงานนะครับ ผมไม่รู้อะไรดลใจผมนะครับ ได้ไปซื้อของออมสินนะครับ ซื้อสลากออมสินนะครับ เป็นเลข3ตัวนะครับถูกตรงๆเลยนะครับ นะฮะก็ได้ตรงลายใบนี่แหละครับนี่ฮะ แต่ไม่ใช่ต้นนี้นะครับ เป็นต้นที่อยู่ในคลิปก่อนนะครับ ก็ได้มานะครับรับหน่อๆ50,000 กว่าบาทนะครับหักนั่นหักนี่แล้วนะครับนะฮะ นี่เป็นคนที่เชื่อและศรัทธาในสิ่งเหล่านี้นะครับ แต่หวยไทยไม่ได้ซื้อนะครับ เพราะเมื่อวานติดประชุมงานด่วนนะครับ เลยทำให้นะครับผมถูกนะครับของออมสินนะครับ อย่างน่าอัศจรรย์ใจนะครับ ดีใจยังบอกไม่ถูกเลยนะครับ ผมนะฮะอันนี้นะครับใครไม่เจอกับตัวไม่รู้หรอกนะครับนะฮะต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองนะครับว่านเทวบุตรหรือไม้แย่ๆนะครับเนี่ยผมมีนะครับปลูกทุกส่วนของบ้านนะครับนะฮะผมเชื่อและศรัทธาอย่างแรงกล้านะครับ อ่ะคลิปนี้นะครับมาถ่ายทอดนะครับ เรื่องราวปาฏิหาริย์ต่างๆนานาเกี่ยวกับว่านเทวบุตรหรือไม้แย่ๆนะครับ ส่วนใครที่นะครับกำลังดวงตกค้าขายไม่ดีนะครับชีวิตไม่ราบรื่นหน้าที่การงานการเงินขัดข้องไปหมดนะครับ ผมอยากให้ลองปลูกว่านเทวบุตรหรือไม้แย่ๆนะครับ ชุดสุดคุ้มนะครับ350ก็ยังพอมีอยู่นะครับ พอมีให้บูชาไปปลูกไปเลี้ยง เสริมดวงชะตาบารมี เสริมดวงโชคลาภหน้าที่การงานการเงิน นะครับนี่ฮะร้านของผมนะครับเนี่ยเห็นไหม ค้าขายเหมือนกันนะครับนะฮะดูนะฮะบรรยากาศร่มรื่นอยู่กลางทุ่งนาไม่มีบ้านคน เดี๋ยวให้ดูนะครับ ไม่มีบ้านคนจริงๆนะครับ คุณผู้ชมนะครับมีเพื่อนบ้านอยู่2หลังนะครับ แล้วก็อีกหลังหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นทุ่งนาเป็นป่ายางหมดเลยนะครับ ผมทั้งขายนะครับ ขายของแล้วก็ขายอุปกรณ์ทางการเกษตรเล็กๆน้อยๆควบคู่กัน นะครับ ก็อยู่ได้นะครับ ยอดวันหนึ่งนะครับ เป็นหมื่นก็มีนะครับ ทุกวันนี้นะครับ ขั้นต่ำเนี่ยนะมากกว่า6,000 ถึง 7,000 ขึ้นนะครับ แปลกไหมครับ คุณผู้ชมนะฮะ ต้องบอกว่าแปลกมากนะครับ แปลกจริงๆนะครับ ขนาดร้านค้าในหมู่บ้านเนี่ยยอดยังไม่ถึงร้านผมนะครับ นี่ผมเชื่อและศรัทธานะครับ ว่าสิ่งเหล่านี้นะครับ ที่ผมได้นำมาอัญเชิญมาไว้ปลูกตรงนี้นะครับ อัญเชิญองค์ปลูกมาไว้ตรงนี้ แล้วก็น้ำตกที่ทำนะครับ เสริมดวงหน้าที่การงานการเงินให้ไหลเวียนดีนะครับ ราบรื่นดีนะครับ อันนี้เนี่ยนะฮะ ผมไม่ได้ปรึกษาใครนะครับ จากที่ผมได้ร่ำเรียนมาและก็ เห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับนำมาปรับใช้ในชีวิตนะครับนะฮะและก็เราครูบาอาจารย์ได้บอก นะครับสิ่งนี้ควรมีสิ่งนี้ควรมีนะครับทำแล้วจะดีมีแล้วจะดีนะครับผมก็นำมาปรับใช้ในธุรกิจของผม ต่างก็ประสบความสำเร็จต่างๆนานานะครับ นะฮะ เงินทองไม่ขาดมือนะครับรถจอดเต็มทุกคันนะครับร้านค้าร้านขายนะครับคือปรับปรุงทุกอย่างนะครับจนมีวันนี้ได้นะครับมีฟาร์มวัวข้างหลังเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับพาไปดูเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะหาว่านะครับพูดแล้วนะครับทำไม่ได้นะครับ บอกให้คนนั้นคนนี้นะครับบูชาว่านนั้นว่านนี้ไปปลูกและจะประสบความสำเร็จแล้วจะนะครับร่ำรวยแล้วจะนะครับมีกินมีใช้นะครับแล้วจะชีวิตจะดีขึ้นจริงหรือนะครับดูเอาของผมนะครับนะฮะ ถ้าไม่ดีจริงเนี่ยธุรกิจผมเนี่ยลงทุนอะไรก็เจ๊งไปหมดแล้วนะครับ นะฮะ ทั้งบ่อตกปลาข้างหลังนะครับตรงนี้ก็จะถมทำคาเฟ่นะครับทั้งฟาร์มไก่หลังบ้านนะครับ นะฮะนั่นโกดังเก็บของนั่นฟาร์มวัว นะครับวัวมีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับแม่บล็อกนี่ แม่ละเป็นแสนนะครับขั้นต่ำอยู่ 69,000นะครับแต่ละตัว นะครับนี่ฮะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลย นี่ฮะนี่ ผมลงทุนสร้างนะฮะมหาศาลนะครับต้องบอกว่าอย่างนี้เลยนะครับคนเชื่อและศรัทธาเท่านั้นที่จะนำพาปาฏิหาริย์เงินทองโชคลาภมาให้ตัวผู้ปลูกผู้เลี้ยงผู้ศรัทธานะครับคลิปนี้นะครับถ้าใครยังมัวลังเลอยู่นะครับยังไม่กล้าลองที่จะเปิดใจที่จะบูชารับสิ่งดีๆนะครับใกล้วันปีใหม่แล้วอยากจะหาสิ่งดีๆเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะครับสิ่งที่ทำให้ตัวเองมั่งคั่งมั่งมีร่ำรวยเงินทองมหาศาลการงานราบรื่นชีวิตราบรื่นนะครับท่านลองเปิดใจบูชาดูนะครับนะฮะ ใครนะครับ บูชาในช่วงนี้นะครับพระอาจารย์ท่านเมตตานะครับแถมตะกรุดให้1ดอกทุกคนนะครับผมนะครับไปนะครับขอร้องท่านนะครับให้ปลุกเสกตะกรุดชนะจนให้อีกนะครับเพราะว่านะครับ อยากให้ได้ทุกคนคนที่ได้ไปนะครับนะฮะคนที่มีหนี้สินเงินทองภาระมากมายมหาศาลก็จะหมดหนี้หมดสินนะครับนะฮะคนที่ทำมาค้าขายจากค้าขายไม่ดีก็จะมีเงินทองนะครับมีโชคลาภเข้าหาโชคเล็กโชคน้อยนะครับลูกค้าก็จะวนเวียนนะครับเข้ามาซื้อของอุดหนุนนะครับก็จะทำให้ทำมาค้าขายดีขึ้นนะครับนะฮะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับนะ นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลนะครับเกี่ยวกับว่านมงคลนะครับที่คนที่เชื่อและศรัทธาเท่านั้นนะครับ นะฮะถึงจะรู้นะครับว่าพุทธคุณของสิ่งเหล่านี้เนี่ยมีจริงนะครับมีจริงแน่นอนผมกล้าการันตีได้เลยนะ ฮะจนที่ผมมีทุกวันนี้ได้ก็เพราะสิ่งเหล่านี้นะครับกล้าการันตีได้เลยนะครับนะฮะอ่ะ399ยังมีนะครับโปรโมชั่นไม้แย่ๆนะครับ399รวมส่งพร้อมชำระเงินปลายทางนะครับนะฮะมีเอกสารวิธีการบูชาการปฏิบัติตามนะครับการขอโชคขอลาภนะครับอย่าลืมบูชาว่านทุกวันพระกันด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมแทนคุณว่านไทยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องThanChannel นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ